สวัสดีครับวันนี้วันที่ 2 มิถุนายน 2564 นะครับวันนี้ดีใจนะครับได้มีโอกาสต้อนรับพี่เบนนะครับพี่เบนได้เอา Toyota Estima นะครับเข้ามาทำการรื้อหลังคานะครับ หลังคาน้ำรั่วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับคือรถ Toyota Estima นะครับซึ่งรถเป็นรถนำเข้าแล้วก็เกิดเหตุการณ์ซีลยางนะครับเสื่อมสภาพนะครับน้ำก็ รั่ว นะฮะ เพราะว่าซีลยางข้างบนนั้นมันแข็งแล้วนะครับแต่วิธีการรื้อนะครับเราต้องรื้อหลังคานี้ออกมานะครับแล้วก็ถอดกระจกนะครับแล้วก็ทำการซีล ยางใหม่ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ สำหรับการเอา หลังคาลงนะครับเพื่อที่จะทำการซีลยางนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเอากระจก นี่นะครับเดี๋ยวเราจะต้องเอากระจกลงด้วยนะครับนี่นะฮะแล้วก็ทำการซีลขอบยางรอบคันเลยนะครับ
ออกได้เปล่าท่า
นี่นะครับสำหรับรถแอตติมานะครับก็เป็นบ่อยมากนะครับ
ออกได้ไหมท่าเนี้ย
อ๋อยางจะเสื่อม
ออกได้เปล่าท่าเนี้ย
นี่นะครับ เราลื้อ ลงมาอย่างนี้นะครับ เราลื้อลงมาอย่างนี้นะครับสำหรับ Toyota Estima นะครับที่หลังคาน้ำรั่วนะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่มีรถและหลังคาน้ำรั่วนะครับก็สามารถเข้ามาได้นะครับปรึกษากับทีมงานนะครับตอนนี้หัวหน้าช่างโอมช่างเฟรมนะครับกำลังเอากระจกลง นะฮะเพื่อที่จะทำการซีล นะฮะซีล ตรงนี้รอบคันใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะครับ
แสดงว่านี้ต่อนะเดี๋ยวไปประกอบกันได้แล้ว
ขอบยางนะครับ มันหมดอายุมากเลยนะครับนี่นะฮะ
อะไรทำอะไร
นี่ไงทำความสะอาดกันนี่ไง
ไม่ให้จานโอมทำคนเดียว
ไปเลย
นี่ฮะ
ปวดขี้ด้วย
ประกอบคันนี้แล้ว
เดี๋ยวเรากลับมา ดูตอนซีลนะครับ
ว่าพี่จะไปทำคันนู้นป่ะ
หลังจากทำความสะอาดนะครับเอายางที่เสื่อมสภาพนะครับออกเรียบร้อยแล้วนะครับต้องทำความสะอาดให้ได้อย่างนี้นะครับนี่นะฮะ ต้องให้สะอาดนะครับก่อนที่จะซีล นะฮะนี่นะครับ เนี่ย
เดี๋ยว จะล้างสมาชิกทีมสมัครเอง
อืม แป๊บเดียวนะ
ถูกง่าย
โอ้
เลย
การยิงซิลิโคนนะครับตอนนี้ บิ๊กบอสลงมือทำเองเลยนะครับนี่นะฮะ เราต้องทำความสะอาดให้สะอาดนะครับถึงจะทำการ ยิงซิลิโคน สำหรับเคลือบขอบยางนี้นะครับ เป็นซิลิโคนชนิดพิเศษนะครับซึ่งดี เหนียวนะครับ แล้วเราก็ทำความสะอาดสองด้านนะครับดูนะครับนี่นะ เมื่อเราใส่กระจกแล้วนะครับเราก็จะต้องทำการเทสน้ำรั่วอีกหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับกำลังจะเอากระจก ขึ้นแล้วนะครับ ครับ นะครับการทำงานนะครับของร้านถาวรออโต้ชอปนะครับสำหรับการช่วย นี่นะครับจบขึ้นไปแล้วนะครับตอนนี้ นะฮะ นี่ก็เรากำลังทำการยึดนะครับให้ทั่วนะครับ แล้วเราก็จะทิ้งไว้ประมาณสักชั่วโมง นะเพื่อที่จะให้รอซิลิโคนเข้านะครับแล้วก็ทำการ ลองน้ำนะครับว่ารั่วไหมถึงจะประกอบชิ้นส่วนต่อไปนะครับ นี่นะครับคือกระจกของ Estima นะครับที่มันยากก็เพราะเราต้องรื้อกระจกลงมานี่เลยนะครับ อันนี้นะครับถ้ามีปัญหาหรือแตกขึ้นมานี่ราคาเป็นแสนเลยนะครับนี่นะ นี่นะครับ นี่นะครับนี่คือการทำงานที่ไว้สำหรับ ช่วยท่านลูกค้านะครับนะฮะรื้อแล้วก็ลงมาซีลยางใหม่นะครับ แล้วตอนนี้เรากำลังจะทำการเทสน้ำนะครับสำหรับรถ Toyota Estima นะครับที่ทำการซีลขอบยางใหม่ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรากำลังจะทำการเทสน้ำนะครับตอนนี้หัวหน้าช่างโอมกำลังจะทำการเอา นี่นะครับ กำลังจะทำการ เทสน้ำ รั่วนะครับ
ไม่ให้อาจารย์ผมตัวนี้แรงเลย
นี่นะครับ ไม่มีรอยรั่ว ให้เห็นเลยนะครับตอนนี้ นะฮะตอนนี้ หัวหน้าช่างหนึ่งกำลังเอาไฟส่องนะครับตามตะเข็บตามขอบนะครับ นี่นะ นะครับ ท่านลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีรถนะครับ แอตติมานะครับหรือรถต่างๆที่มีหลังคาซันรูฟและน้ำรั่วนะครับไม่ว่าจะเป็นหลังคาหรือขอบกระจกนะครับก็สามารถเข้ามาปรึกษากับทางร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าจบแล้วนะครับสำหรับการซีล แล้วก็เช็ครั่วนะครับหลังคาซันรูฟหลังคากระจกแอตติมานะครับซึ่งเราถอดลงมาแล้วก็ซีลหมดทุก มุมเลยนะครับ นะฮะ จากของเก่าที่เป็นแค่ยางธรรมดาแล้วใช้น็อตดึงนะครับเห็นไหมครับใช้หัวน็อตดึงนะครับนี่นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูการประกอบอะไรก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับฝากกดติดตามถาวรออโต้ชอปในช่อง YouTube นะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับถาวรออโต้ชอปใน TikTok นะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับสำหรับเพื่อนท่านไหนนะครับที่มีรถหลังคาน้ำรั่วนะครับก็สามารถเข้ามาปรึกษาที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนได้นะครับอย่างเช่นแอตติมาคันสวยคันนี้นะครับของพี่เบนนะครับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เหลือแต่การที่ประกอบ แล้วก็ส่งมอบรถได้เลยนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ